สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูอันมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจอง หนึ่ง สอง สาม มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เรามาบริหารร่างกายกันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่ง นำมือจับเอว หมุนศีรษะไปทางด้านขวา ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนไปทางด้านซ้าย ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สอง นำมือแตะหัวไหล่ หมุนไปทางด้านหน้า ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนไปทางด้านหลัง ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สาม นำมือจับเอว หมุนเอวไปทางด้านขวา ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนเอวไปทางด้านซ้าย ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เด็กๆบริหารร่างกายกันเสร็จแล้ว เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจองกันต่อเลยนะคะ
หนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊กสามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดยิงปืนแฝดดังปังปังปังเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมกันได้ไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ครูอันขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ